ยักษ์ใหญ่เชียร์90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เจ้ายักษ์ของเราก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว ช้านิดนึงแปลงนี้ ยอมรับเลยว่าช้า แต่ว่าก็เหลืออีกไม่เยอะแล้วค่ะ ก็เหลืออีกประมาณเดี๋ยว 30% อันนี้นะคะ พี่บังคับแกก็ลากไปเกียร์รัวนะคะแปลงนี้หญ้าแต่ว่ารกไหม ถือว่ายังไม่รกมากหรอก แต่ว่าถ้าคนตัดยางเดินไม่ได้แน่ๆ ดูค่ะ แต่แปลงนี้เขาไม่ได้ตัดนะคะ เขาหยุดตัดไปหลายปีแล้ว เขาหยุดตัดยางจริง แต่ว่าเราก็ต้องตัดหญ้าทุกปี เพราะว่าเดี๋ยวรก ไอ้ต้นพวกนู้นนะคะ ที่ลุมสุมลุมสุมต้นพวกเนี้ยตามต้นเนี้ย เนี่ยขึ้นเร็วสูงเร็ว รกเร็วมาก เดี๋ยวนะคะ เราหาทางยืนไม่ได้แป๊บหนึ่งยวงห่างก่อน อันตราย ตัดด้วยซอยด้วยนะคะ ฝั่งนู้นด้วยเหมือนกัน เจ้าของเดียวกัน แต่ว่าคนละแปลง เราต้อง ตัดทีละฝั่ง ทีละแปลงไป เพราะว่ามันไม่ได้ต่อกันนะคะ แต่ถ้าคนตัดยางเขาต้องตัดแปลงนู้นควบด้วย ติดกันนะคะ แต่เวลาเราตัดหญ้ามันจะแยกแปลงไงคะ เข้ามาแล้ว เพราะมันปลูกแบบคนละไอ้นี่กันคนละชุดกันนะคะ ยางก็ ตีก็ประมาณใกล้ๆกันไล่ๆกันนั่นแหละ แต่ว่าปลูกเวลาเขาปลูกก็ปลูกคนละชุดกัน มันก็เลยแบบ ปลูกแบบ การวางแนวต้นมันไม่นั่นกัน ถ้ามาวางแนวต้นยาวๆเหมือนกันหมดเลยอะแถวเดียวกันอะ เราลากยาวได้ แต่อันนี้พอดีครั้งก่อนมันมีทาง เขาตัดทางตรงกลางนี้ด้วย ทางขึ้นเขาขึ้นควนตรงนี้เลย แยกสวน แยกแปลง ก็เลยไม่ได้ตัดยาว เดี๋ยวค่อยๆตัด ค่อยๆไล่ไปค่ะ ทีละแปลง ทีละแปลง นี่หลังฝนแรงนะ หลังเข้าพรรษาพูดผิดหลังฝนแรง ฝนแรงหลายวันก็ดีเหมือนกันค่ะเนี่ยจะได้เก็บงานเยอะๆเพราะว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว27เฮ้ยที่เท่าไหร่กันแน่25โอ้ยตายตากล้องรีบค่ะรีบใช้สิ้นเดือนแล้ว รีบเหลือเกิน นี่นะคะเราจะไล่ไปแบบนี้เก็บหมดเลยตัดด้วยซอยด้วยนะคะ แปลงนี้เราสวนนี้นะคะ ทุกแปลง เรานินทาผู้จัดการได้เต็มปากเต็มคำนะคะเพราะผู้จัดการติดตามเราดูด้วย ผู้จัดการ <laughs> ว่าเราบ่นแกแบบไหนนะคะว่าการให้ลูกน้องมาปลูกต้นปาล์มเนี่ยนะคะ ปลูกแบบมันไม่ได้เขาอย่างยางตายแบบนี้นะคะ เนี่ย ยางตายแบบนี้ใช่ไหมคะเขาถ้าเขาปลูกตามต้นยางไปเลยตามสวนยางไปเลยเนี่ยสวนของเก่าตามต้นยางเก่าที่ตายไป เราจะตัดได้สบายแต่อันนี้เขาปลูกแบบเฮ้ยนึกอยากปลูกตรงไหนก็ปลูก แล้วทีนี้ตอนเขาปลูกคือเราตัดหญ้าแล้วใช่ไหมคะเราตัดหญ้าเนี่ยเขามาปลูกแต่เขาไม่ได้ปลูกตามแนวต้นยางเด้อ เขาปลูกตรงไหนเขาก็ปลูกเลยบ้างปลูกแล้วทีนี้ปลูกแล้วไม่ดูแล ไม่ถางโคนไม่อะไรเลยนะคะเรามาตัดหญ้า ยาไอปาล์มอ่ะมันจะมีต้นไม่โตด้วยมันจะเล็กอยู่ ทีนี้มองไม่เห็นนะคะเหมือนหญ้าในเนี้ยมีอยู่นะต้นปาล์มอ่ะ แหวกดูมีอยู่อ่ะแต่พี่คนขับแกก็มองไม่เห็น แล้วเราตอนเราเข้าอ่ะอย่างเราเข้าแปลงนี้ใช่ไหมคะ ก่อนเราเข้าผู้จัดการก็จะเห็นแล้วเราจะบอกเขาแล้วนี่เดี๋ยวเอารถเข้าแปลงนี้นะ เขาไม่บอกไม่กล่าวด้วยว่าเขาปลูกต้นอะไรไว้ไม่พูด เหมือนแปลงก่อนนู้นเราตัดต้นสักทองเขาตายไป เป็นไร่ หลายต้นเนี่ย ไร่หนึ่งหลายต้นนะคะเพราะว่ามันเป็นหญ้าแบบเนี้ย แล้วเขาไม่บอกแล้วเขาไม่ปักม็อบด้วยแล้วเขาไม่ตัดรอบต้นระหว่างที่เขาปลูก เราก็มองไม่เห็นแล้วเราก็ไม่รู้เขาไม่แจ้งเราก่อนเลยว่าเขาปลูกอะไรไว้ มันหญ้ารกแบบเนี้ย พี่คนขับแกก็ตัด ไปยาวๆเลย รู้เสร็จตอนเราตัดเสร็จแล้วเราลงไปข้างล่างอะ เขามาบอกเราคุณปลูกต้นไม้บอกว่าเนี่ยต้นไม้เขาตายหมดเลย เอ้าแล้วเขาไม่แจ้ง จริงๆอ่ะเขาต้องแจ้งเราก่อนค่ะว่าเขาปลูกอะไรไว้ เราจะเดินไปดูไม่ได้ตลอดทุกสวนเลยว่า เพราะส่วนมากที่เข้าสวนไหนอะเขาปลูกอะไรไว้เขาจะบอกเรานะคะว่าเนี่ยเขาปลูกไอ้นี่ไว้นะไอ้นั่นไว้นะดูให้เขาหน่อย เราก็จะระวังให้นะคะเหมือนแปลงนี้เหมือนกัน ไม่บอกเราเพื่อนขับเห็น ก็จะเว้นไว้ให้นะคะแบบนี้ แต่ถ้าไม่เห็นมันอยู่ในป่าเนี่ย เว้นไม่ได้เลยมองไม่เห็นไม่รู้เลย อันนี้นินทาได้ค่ะ เพราะว่าผู้จัดการอ่ะแกตามอยู่ แกตามดูเจ้ายักษ์อยู่ นินทาแกอย่างนี้เลยค่ะ นินทาให้แกได้ฟังเลยได้รับรู้เลย แกได้สั่งลูกน้องทีหลัง แล้วก็ผู้จัดการก็จะเห็นด้วยว่า เวลาเราทำงานเนี่ย เราแบบนี้นะ เราไม่ลากงานนะคะ อันนี้ฝากบอกผู้จัดการนะ เดี๋ยวถ้าปล่อยคลิปไปนี่แกโทรบ่นแน่เลย ว่านินทาแก อันนี้พูดเรื่องจริงค่ะ เดี๋ยวแปลงนี้เดี๋ยวต้องไปบอกแกอีกทีหนึ่งว่าต้นปาล์มตายไปเยอะละมองไม่เห็น เนี่ยค่ะ ถ้าเขาปักม็อบแล้วเขาปลูกตามแถวยางสดยางต้นยางเก่าที่มันตายเนี่ย เราก็จะตัดแบบสบายด้วยเรามองเห็นแล้วเราก็จะเห็นต้นปาล์มเขาก็จะยังมีชีวิตอยู่ แต่พอเขานึกจะปลูกตรงไหนเขาก็ปลูก มันก็ไม่เห็นเพราะหญ้ามันรก แล้วเขาก็ไม่เคยมาเหวี่ยงรอบโคน อันนี้ไม่รู้โทษใครนะคะ เราก็ผิดส่วนหนึ่งแหละ มองไม่เห็นเอง อันนี้ เราก็โทษใครอีกอะผู้จัดการก็ไม่บอกลูกน้องว่าปลูกแบบไหน อย่างว่างานเขาเยอะลูกน้องเขาเยอะ จริงๆเนี่ยเขาปลูกแซมเยอะเลยนะ นินทาเขานานแล้ว เดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะ ยักษ์ใหญ่T-S 90ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิป รำคาญนิดนึงนะคะ ตากล้องนินทาคน จริงๆไม่ได้นินทาค่ะเป็นเขาเรียกว่าบอกเล่าสู่กันฟัง